สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ ServeMart.co นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำถึงวิธีการเพิ่มงานบริการหรือเพิ่ม proposal เพื่อว่าข้อมูลเพื่อจะได้มีข้อมูลของท่านเนี่ยอยู่ในระบบ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถหาข้อมูลของท่านได้ง่าย และสามารถซื้อบริการของท่านได้ง่ายนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะมาเพิ่มบริการได้ยังไง ในขั้นแรกนะครับ หลังจากที่ท่านล็อกอินเข้ามาแล้ว ให้ท่านทำการกดไปที่เพิ่มงานบริการด้านข้างนี้เลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ให้ทำการเพิ่มชื่อหัวข้อนะครับ และตามรายละเอียดต่างๆ ตามที่ระบุไว้เลยนะครับ ในหัวข้อที่ผมจะใส่ในตอนนี้นะครับ จะเป็นงานขนย้ายบ้านนะครับ และต่อจากนั้นก็ทำการเลือกรายการนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะอยู่ในการของอื่นๆ และหัวข้อย่อยนั้นก็คือการขนย้ายสิ่งของข้ามจังหวัดนะครับ เวลาการส่งมอบในส่วนนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ว่าจะเป็นส่วนต่อขยายเพิ่มเติมนะครับ เอาละครับ ต่อไปแท็ก แท็กนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ขอให้ถ้ายิ่งใส่เยอะเนี่ย แปลว่าลูกค้าท่านเนี่ยสามารถเห็นท่านได้ง่าย หรือพบเจอท่านได้ง่ายนะครับ เอาละครับ ผมจะมาใส่ตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่น ผมจะใส่งานบริการขนย้ายบ้าน งานบริการการย้ายบ้าน แล้วก็ขนย้าย นี่ครับ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ จากนั้นหลังจากท่านทำการบันทึกหมดเสร็จแล้ว ให้ทำการกดบันทึกและดำเนินการต่อครับครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็น เป็นส่วนของส่วนขยายเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ ซึ่งในในส่วนของงานบริการของเราเนี่ย ส่วนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ขอให้ท่านข้ามไปกดข้ามไปเลยได้เลยนะครับ ราคานะครับ ส่วนนี้เป็นราคา ราคา อันนี้จะเป็นราคาเริ่มต้นที่ท่านจะเริ่มคิดนะครับ เช่นว่าผมจะคิดว่างานบริการเนี้ยเริ่มต้น หนึ่งพัน นะครับ และส่วนในการแก้ ในส่วนแก้ไขข้อเสนอหรือเวลาการส่งมอบอันส่วนนี้ในส่วนงานบริการอันนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ในส่วนนี้เพราะฉะนั้นท่านไม่จำเป็นต้องสนใจนะครับ เอาแล้วนะครับ มาดูต่อไป ส่วนข้อเสนอเพิ่มเติม อันนี้นะครับ ท่านสามารถใส่ข้อเสนอเพิ่มเติม เช่นว่า ถ้าทำอันนี้เพิ่มเข้าไปจะเพิ่มเงินเท่าไหร่ ให้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ นะครับ อันนี้ อันนี้ผมจะไม่เพิ่มนะครับ ผมกดต่อไป บันทึกต่อ อันนั้นครับ ต่อไปผมจะมาใส่รายละเอียดสินค้านะครับ ว่างานบริการของผมเนี่ยจะทำอะไรบ้าง มีคุณภาพยังไง มีการรับรองยังไงนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ใส่แล้วเนี่ย ให้ท่านกดทำการกดบันทึกและดำเนินการต่อได้ทันทีเลยนะครับ และอันนี้คือเงื่อนไขของการบริการนะครับ เช่นว่า ท่านจะดำเนินการเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดนี้ถึงจังหวัดนี้ในบริเวณภาคกลาง หรือว่าบริเวณภาคเหนือ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ จะเป็นเงื่อนไขว่าท่านจะดำเนินการบริการของท่านเนี่ยมีเงื่อนไขในการใช้บริการอย่างไรบ้าง โอเคครับ ไปต่อเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่รูปภาพนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดูได้ว่า เฮ้ย งานบริการของท่านเป็นอย่างไร จากรูปภาพแล้วก็ทำการกดบันทึกนะครับ ทีนี้ ก็ทำการกดดำเนินการเพื่อรอการอนุมัตินะครับ ทีนี้นะครับทางแอดมินก็จะทำการ อนุมัติ เอาแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านกดบันทึกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย งานบริการของท่านนะครับ จะขึ้นมาแสดงในส่วนของข้อเสนอและบริการที่รอการอนุมัตินะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ทางทีมงานเนี่ยจะทำการตรวจสอบข้อเสนอบริการของท่านก่อนที่ว่าจะนำข้อเสนอหรือบริการของท่านเนี่ยขึ้นระบบให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดหลังจากทำการกดทางทีมงานกด อนุมัติแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรกัน เรามาดูกันต่อไปนะครับ นี่นะครับ หลังจากทีมงานกดอนุมัติเนี่ยจะมีข้อความแจ้งเตือนที่ท่านทันทีเลยนะครับว่าการงานข้อเสนอของท่านเนี่ยตอนนี้ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ผมจะมาลอง refresh ดู จะเห็นนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีงานบริการของท่านขึ้นมาแสดงโชว์แล้วนะครับ และหากเราไปดู ในภาพรวมทั้งหมด ไปดูที่ ServeMart นะครับ และทำการเลือก ที่หัวข้อที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่างานบริการของท่านเนี่ยได้ขึ้นมาสู่ในระบบแล้ว โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ